สวัสดีครับ ผมดร.เคนเนธ คอนแมน ทันตแพทย์สาขาปริทันตวิทยา นักวิจัยด้านสุขภาพช่องปาก และเป็นสมาชิกคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ของแอมเวย์ อวัยวะในร่างกายนั้นทำงานเชื่อมโยงและส่งเสริมกันให้สุขภาพแข็งแรง เช่น อากาศที่เราหายใจเข้าปอดจะส่งออกซิเจนไปตามเส้นเลือดเพื่อลำเลียงออกซิเจนไปยังอวัยวะสำคัญต่างๆ การไหลเวียนของเลือดและออกซิเจนอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ เช่นเดียวกันกับสุขภาพช่องปากที่เชื่อมโยงและเป็นประตูสุขภาพด่านแรกไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกาย เพราะเป็นจุดแรกที่รับสารอาหารและเป็นเกราะป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่อาจเข้าสู่ร่างกายได้ การดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีนั้นส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพโดยรวมของร่างกาย งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าสุขภาพช่องปากเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆด้วย เช่น ลำไส้หรือหัวใจ หากมีอาการโรคเหงือกที่เกิดจากแบคทีเรีย หรือที่เรียกกันว่าเหงือกอักเสบขึ้น โรคนี้สามารถส่งผลต่อส่วนอื่นๆของร่างกายได้ และหากมีอาการรุนแรงยิ่งขึ้น เช่น โรคปริทันต์อักเสบอาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นที่ร้ายแรงยิ่งขึ้นอีกด้วย เช่น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หรือโรคหลอดเลือดสมองได้ แบคทีเรียในช่องปากจะสร้างคราบพลักซึ่งสามารถทำลายเนื้อเยื่อเหงือกและอาจนำไปสู่โรคเหงือกอักเสบได้ แบคทีเรียบางชนิดจะสร้างกรดที่สามารถกัดกร่อนผิวเคลือบฟันและทำลายเนื้อฟันได้เช่นกัน เราสามารถควบคุมไมโครไบโอมในช่องปากได้ง่ายๆด้วยการแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันและบ้วนปากวันละ2 ครั้งและสร้างสุขนิสัยที่ดีในการดูแลสุขภาพช่องปากเช่นพบทันตแพทย์เป็นประจำเพื่อตรวจเช็คและดูแลสุขภาพฟัน มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีอาการอักเสบและเจ็บในช่องปาก บางคนอาจจำเป็นต้องเข้ารับการรักษา ต้องปรึกษาทันตแพทย์หรือแพทย์เฉพาะทาง เราจึงควรให้ความสำคัญกับสุขภาพช่องปากเสมอ เพื่อผลดีต่อสุขภาพโดยรวมของร่างกาย